สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดาว แชลแนลนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตอะไรกัน มาชมกันเลยค่ะ วันนี้ช่างมาทำคนเดียวนะคะ มาช่างมาทำคนเดียวก็เลย มาเก็บกวาดทำความสะอาดรอบๆบ้านนะคะ คาดว่าลุงเสือน่าจะเทปูนรอบบ้านนะคะ เวลาฝนตกมันก็จะไม่กระเด็นโดน อ่า ผนังบ้านนะคะ แล้วก็น้ำก็จะไม่เซาะ อ่า ดินในบ้านนะคะ อันนี้ลุงเสือก็มาถ่ายด้านหลังให้ชมนี้เป็นด้านหลังบ้านนะคะ นี่ตรงที่ทางออกมาห้องน้ำ แต่ห้องน้ำเรายังไม่ได้สร้างนะคะ ใช้ห้องน้ำเดิมไปก่อนเนาะ อันนี้ช่างก็มาเกลี่ยเกลี่ยนะคะ แบบที่ไหนตรงสูงก็เกลี่ยให้มันลดลงให้มันได้ระดับกันนะคะ น่าจะเทรอบๆบ้านนะคะ เนาะ <coughs> ป้าดาก็ยังเจ็บคออยู่นะคะ เจ็บคอแล้วมีเสลดเยอะมากเลยนะคะ แต่ตรวจแล้วไม่เจอนะ แต่ว่าทำไมเจ็บคอมากขึ้นนะคะ เมื่อวานเป็นน้อยกว่าวันนี้เป็นเยอะนะคะ ก็ น่าจะเป็นอากาศเปลี่ยนหรือเมื่อคืนป้าดาเปิดแอร์ลืมปิดนะคะ มันร้อนมากก็เลยเปิดแอร์ อันนี้ช่างเขาก็เกลี่ยเกลี่ยนะคะ อ่า รอบๆบ้านนะคะ น่าจะเทนะคะ ถ้าทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าน่าจะเทรอบบ้านออกประมาณสักเมตรหนึ่งหรือแปดสิบเซนเนาะ ป้าดาคิดว่าประมาณนั้นนะคะ ถ้าเราไม่ ไม่ ไม่ ไม่เทรอบบ้านนะคะ เวลาฝนตกมามันก็จะ เอ่อ ฝุ่นขี้ ขี้ดินมันก็จะกระเด็นเต็มผนังเลยนะคะ รอบบ้าน เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง อ่า ทำเท อ่า ปูนไว้รอบบ้านไปด้วยนะคะ เยอะนะคะ มองหลายขั้นตอนเหลือเกินเนาะ ไม่เสร็จสักที <laughs> นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่เสร็จสักที แต่ส่วนที่มันจะต้องทำภายนอกมันก็ต้องทำนะคะ เพื่อ อ่า มันจะได้ไม่เลอะเทอะนะคะ ต่อไปนะคะ บ้านป้าดาก็ที่นี่ก็เทราดหมดเลยนะคะ ข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฝนตกมันก็น้ำก็ไม่กระเด็นขี้โคลนไปติดผนังบ้าน ผ- ผนังบันไดนะคะ นี่เราก็มาดูว่าเขาจะ ทำประมาณไหนนะคะ นี่วันนี้ช่างมาคนเดียวนะคะ หัวหน้าช่างเลย อันนี้หัวหน้าช่างมาจัดการเองนะคะ อันนี้ฝั่ง ที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์เนาะ เขาก็เท ปูนเอาไว้เก็บของได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ประตูปิดนะคะ ใส่ประตูปิดเปิดได้นะคะ อาจจะเป็นประตูแบบ เปิดด้านข้างหรือไม่ก็ยกขึ้นนะคะ เอาไว้เก็บพวกเศษเหล็กเศษอะไรที่มันพวกเหล็กพวก ไม้ที่ไม่ให้มันโดนฝนได้นะคะ ไม้ไม่น่าเก็บเนาะมันใต้ถุนเอาเหล็กดีกว่านะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมอดขึ้นเอ้ยเดี๋ยวปวกขึ้น เนาะ อันนี้คือบันไดด้านข้างนะคะของตู้คอนเทนเนอร์นะคะ โอ้วันนี้ลุงเสือถือ ถือกล้องนิ่งมากเลยเนาะ ถือกล้องนิ่งมากโอ้ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ทำเสร็จแล้วจะออกมาสวยแค่ไหนนะคะ นี่นะคะเกลี่ย เอาเอาปูนก้อนใหญ่ๆออกนะคะน่าจะเทนะคะ น่าจะเทป้าดาว่านะ จะขูดออกเยอะนะคะเดี๋ยว เดี๋ยว ดินด้านในมันเทมันไหลออกมาเนาะไม่รู้ว่าเขาเทแบบไหนนะคะป้าดาก็ไม่รู้ว่าเขาเทแบบไหน หรือมันจะเป็นแบบเนินสูงนะคะตรงนั้นข้างล่างมันจะเตี้ยนะคะ เขาก็น่าจะปรับระดับเท่ากันหรือว่าสโลปลงมาเนาะ อ๋อมันเป็นปูนนะคะ เป็นปูนเป็นก้อนที่เขาตอนที่เขาทำแล้วมันอาจจะหกจะวางอยู่นะช่างเขาก็ เอาสว่านเจาะเลยนะคะสว่าน เขาเรียกสว่านกระแทกเนาะ ใช่ไหม เอาไว้กระแทก คอนกรีตอะไรเหมือนเขารื้อรื้อถนนรื้ออะไรเขาก็ใช้ใช้ตัวนี้นะคะรื้อกำแพงอะไรอย่างเงี้ยนะ กองเอาเป็นก้อนๆเอามาออกมากองนะคะ เป็นก้อนๆเขาออกมากองไว้ นะคะ ถ้าอันไหนเป็นปูนๆเขาก็จะปูไว้ตรงนั้นนะ คิดว่าน่าจะเทนะคะป้าดาคิดว่าน่าจะเท แต่ต้องเทระดับต่ำกว่าขอบบันไดนะคะ เราก็มาดูกันว่า ทุบตรงนั้นออกอีกนะคะ โอ้แสดงว่า
บอกช้าไป
เทแล้วก็ทุบทุบแล้วก็เท มันไม่แข็งแรงเลยนะ เพราะทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกมันต้องเทยาวเลยนะคะ เอาปูนไปใส่โอ้ ป้าดายังไม่เข้าใจว่าเขาทุบออกทำไมหรือว่ามันยาวเกิน เดี๋ยวเราก็ดูกันต่อไปนะคะ คลิปที่มีรอบบ้านเลยนะคะแต่นี้ป้าดาเห็นอยู่แค่ตรงนี้เนาะ
อย่างนี้ต้องเคหรือว่าก่อ อย่างนี้ต้องเคหรือก่อ ปูนยัดเข้าเนี้ยอืม
นี่นะคะ เอานี่เจาะออกเลย สงสัยนะคะ ลุงเสือให้เทรอบบ้านแน่เลยนะ เราก็มาดูอีกทีนึง โอ้แยกเขาเรียกเออแยกนะ สว่านที่สำหรับแยกปูนนะคะ ตัวสว่านจะใหญ่มากยาวเป็นศอกเลยนะคะ เจาะพื้นก็ได้เจาะปูนได้หมดเลยนะคะทีนี้ โอ้รื้อออกหมดเลยนะคะเทใหม่นะคะ เทใหม่รอบบ้านเลย คิดว่านะคะ อันนี้เป็นยังเป็นบันไดด้านข้างนะคะด้านหลังมามาลงด้านหลังนะคะที่จะตรงที่ช่างยืนเนี่ยเราจะทำห้องน้ำตรงนั้นนะคะ <coughs> นี่เป็นเสลดนะคะ เยอะ นะเจ็บคอเมื่อเช้าก็เจ็บคอนะคะพูดเยอะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็พยายามจะ อ่านให้จบคลิปนะคะ อ่านให้จบคลิป แยกออกหมดเลยนะคะแยกปูนออกนะคะ ที่ทำไปแล้วก็เอาออก ป้าดาก็ดูแล้วมันไม่น่าแข็งแรงหรอกนะคะมันเอียงๆ เดี๋ยวก็นั่นต้องปูนแล้วก็วางไวเมดนะคะต้องวางไวเมดถ้าไม่วางไวเมดนะ เอ่อ เดี๋ยวก็แตกนะคะต้องวางเอาไวเมดมาวางนะคะ <coughs> ถึงมันจะเป็นแบบไม่กว้างแต่เราก็ต้องใช้ไวเมดไม่งั้นมันก็แตก นะคะมันจะไม่มีตัวยึดเกาะปูนเนาะ โอ้เอาออกแล้วนะคะอันนี้เราก็ดูชัดๆกันเลย จะออกหมดเลยนะคะ
เจียออกอะ
อันนี้ อันนี้เป็นภาพแล้วนะคะอันนี้ทำหลังบ้านนะคะ ทำความสะอาดรอบๆเลยนะช่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ว่าลุงเสือจะถ่ายอะไรให้ดูบ้างอันนี้เป็นภาพถ่ายนะคะ นะคะเป็นภาพถ่ายนะคะ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดา Channel ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมโอ้ยเสียงก็แหบ <coughs> ขอโทษนะคะ ไม่งั้นจะพูดไม่มีเสียงนะคะ นี่เป็นภาพถ่ายค่ะ